เนี่ยผมอยู่บนยอดเขาแล้วมันเจอหมดเลยนะข้างบนเนี่ยเจอไหม ก็ลึกแล้วนะทุกคนตอนนี้เข้ามาค่อนข้างที่จะลึกแล้ว ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อดีกว่าเลยนะดูดิทุกคน ใช่ไหม ท่วมตัวเลยนะตอนนี้ ไกลจริงๆนะทุกคนไม่ใช่ใกล้ๆเลย คล้ายทุเรียนนะทุกคน ทุกคนเจอไหมเนี่ยลูกเหลืองๆเนี่ย มัน เปลือกมันคล้ายๆทุเรียนมากเลย แต่ก็ไม่ใช่ทุเรียนนะทุกคน หมอหรือเปล่าทุกคนเจอไหมเนี่ยดำๆเนี่ยเห็นไหม ตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรวะมึงมาอยู่ที่นี่ได้ไง เฮ้ยทุกคนมันวิ่งไปไหนวะ มันวิ่งไปแล้ว ตามไปก่อน ครับสวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะ ซึ่งผมต้องเปิดคลิปก่อน ให้พี่ๆได้รู้ว่าตอนนี้ผมก็ มาค่อนข้างที่ใกล้จะถึงแล้วนะ ก็มาเปิดคลิปก่อน ก็วันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เจอองครักษ์ไปแล้วนะ มาตามล่า ไอ้ สมิงผู้นำนะ ตอนนี้ก็ขึ้นทางเนี่ยค่อนข้างชันเลยนะ ไปทุกคนก็ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และ ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ เหนื่อย แล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทางเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปเดินทางกัน ก็ ผมจะถ่ายก็ต่อเมื่อผม ใกล้ถึง กระต๊อบของ พรานคนนั้นนะ ไป ตอนนี้เนี่ยที่ผมบอกไปนะว่า ผม อยู่ยอดเขาแล้วนะตอนนี้เห็นไหมเห็นหมู่บ้านข้างล่างนู่นไหม นะตอนนี้ผมอยู่บน ยอดเขาแล้วมันเจอหมดเลยนะข้างบนเนี่ยเจอไหม ก็ลึกแล้วนะทุกคนตอนนี้เข้ามาค่อนข้างที่จะลึกแล้วไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อดีกว่านี่ให้ชมบรรยากาศช่วงที่ผมบอกนะว่า เจอ อยู่ข้างบนนี้นะ ใช่ไหมทุกคนก็ไกลอยู่นะเมื่อสักครู่ผมซูมเข้าไปนะ ไปเดี๋ยว รีบเดินทางต่อดีกว่าก็ให้ชมเป็นบางช่วงบางช่วงที่ผมเห็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นนะ และเส้นทางที่ผมพามาเนี่ย สูงจริงๆนะทุกคนเจอไหมนู่น ผมก็เป่าปากอยู่นะตอนนี้ เพราะว่า เหนื่อย ไปทุกคน ไว้เจอกันตอนที่ ถึงกระต๊อบดีกว่า ไป มาครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนจะถึงแล้วนะ เพราะว่าผมเจอเนี่ย เหมือนจะเป็นกระชายป่าหรือเปล่านะ เนี่ยอยู่บริเวณ นี้นะและอีกอย่างที่ผมรู้ว่าใกล้ถึงเพราะว่าเสียงน้ำเนี่ย เสียงน้ำห้วยเนี่ยนะ มันอยู่ข้างๆผมนี่เอง เพราะว่า คุณลุงบอกว่านะ เฮ้ยไม่ใช่คุณลุงนายพรานบอกว่าถ้าไปถึงเนี่ย ก็คงจะ ได้เจอกับสายน้ำห้วยเล็กๆนะที่อยู่ ข้างๆเราเลย ไป ก็ตอนนี้ขอเดินทางต่อเลย คิดว่าคงจะอีกไม่ไกลเท่าไหร่ก็คงจะถึงนะทุกคน เหงื่อผมก็ท่วมตัวเลยนะดูดิทุกคน ใช่ไหม ท่วมตัวเลยนะตอนนี้ ไกลจริงๆนะทุกคนไม่ใช่ใกล้ๆเลย นี่สายน้ำเล็กๆนั่นนะทุกคน นู่น นี่ทุกคน ก็ ผมรู้สึกเหมือนจะเจออะไรบางอย่างนะข้างหน้าผม แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายนะ ถ่ายให้ดูนะทุกคนไป นี่ไงทุกคนที่ผมบอกผมเจอซากอะไรไม่รู้นะ นี่ทุกคน ซากกระต๊อบ หรือว่า คุณลุงจะย้ายที่อยู่ละ น่าจะใช่แบบที่นายบานบอกเปียบเลยนะ ว่าจะเจอกองอันเนี้ยกองไม้เก่าๆวางไว้อยู่นะก็ให้เดินไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงก็คงจะถึงที่ของ พรานหรือหมอผีคนนั้นนะ ซึ่งเขาให้ผมดูรูปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่นะลักษณะรูปร่างเขาเนี่ย สักเต็มใบหน้าเลยทุกคน ไปรีบเดินทางก่อนไปหา ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะมาจากข้างหน้านั้น อาจจะเป็นเสียงนายพรานก็ได้ทุกคน ที่ คอยวนเวียนเดินไปเดินมาบริเวณนี้นะ ไป นี่นะเพราะว่าก็จะเป็นที่เก่าของเขาจริงๆแหละเพราะว่า เหมือน กล้วยไม้พวกนี้เขามาปลูกไว้นะ ไปข้างหน้ากันเลย นะทุกคน เหมือนผมจะเจอร่องรอยเก่าของเขาด้วยนะ ที่เขาทำการปลูกอะไรไว้ไม่รู้นะเนี่ย ไป ทีนี้ก็ต้องเดินตามนี่ไปละ ก็คงจะถึง ใกล้ถึงละ นี่ก็จะถ่ายให้ชมแบบกันยาวๆเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามาใกล้จะถึงที่ของเขาละ ได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน เนี่ย กระชายป่าเต็มเลยนะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ดมาดมดูก่อนนะนี่ ใช่ทุกคน กระชาย กอไผ่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ ทุกคน นี่ก็ต้องเดินข้ามตรงนี้หน่อยนึง ป่าไผ่เต็มไปหมดเลยนะ ดิ รกมากเลย ไม่รู้ว่าอีกไกลขนาดไหน แค่ไหนนะ กว่าจะถึงทุกคน ผมเองก็ภาวนาให้เจอเขาด้วย เพราะว่าผมมาถึงนี่แล้ว ยังไงก็ต้องเจอให้ได้ ถ้าผมไม่เจอเขาช่วงเช้านี้ ผมก็จะรอเขาจนกว่าเขาจะกลับมานะ นี่ต้นไม้แต่ละต้นนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดื่มน้ำสักครู่หนึ่งก่อนทุกคน น้ำเนี่ยใสมาก สะอาดเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมค่อยไปหาข้างหน้าดีกว่า ที่มันสบายกว่านี้ ดูเหมือนตรงนี้จะรกๆหน่อยนะ หากินลำบาก นี่ดูบรรยากาศรอบๆผมตอนนี้นะ ปกคลุมไปด้วยต้นกอไผ่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ดงกอไผ่อะไรก็ว่าได้ ไปทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงจุดตรงนี้แล้วนะ ผมบอกไปว่าผมทานน้ำไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะ น้ำตกจุดที่คงจะดีกว่าจุดข้างล่างเมื่อสักครู่นะ ตอนนี้ก็มาถึงจุดตรงนี้แล้ว เดี๋ยวก็ล้างหน้าล้างตาอีกสักหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยดื่มน้ำตรงนี้ไปรสชาติเหมือนน้ำที่เราซื้อมาเลยนะทุกคน อันนี้ไม่ได้อวยนะ พูดตามความเป็นจริงเลย เนี่ยทุกคน ดูดิ น้ำที่เนี่ยค่อนข้างใสนะ นี่ทุกคน เห็นเหมือนมีปลาตัวเล็กๆด้วยนะ มาถึงปุ๊บบรรยากาศนี้ร่มรื่นเลยทุกคน เห็นไหม เย็นมากทุกคน อ๋อ ไปเดี๋ยวผมขอเดินทางต่อดีกว่า เพราะว่า อีกไม่ไกลละก็คงจะถึงนะทุกคน เดี๋ยวต้องเดินผ่านไปฝั่งนี้นะ ได้โดนน้ำไปปุ๊บสดชื่นเลยทุกคน น้ำก็ไหลมาจากนู่นนี่ นะไปทุกคนเดี๋ยวผมรีบไปหาที่พักนั้นก่อนดีกว่าเพราะว่าผมสันนิษฐานว่า เหมือนจะใกล้ถึงแล้วนะไปทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงจุดที่2แล้วนะจุดที่เห็นเป็นน้ำตกนี้ละเจอไหม ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะทุกคนและจุดไฮไลท์หนึ่งก็คือเดี๋ยวผมให้ดูทุกคน มันลูกอะไรก็ไม่รู้นะ ที่อยู่ข้างในนี้ แต่มันมีกลิ่นค่อนข้างที่จะเหมือนเปรี้ยวๆนะมัน กลิ่นมันนะเนี่ยทุกคน เนี่ยคล้ายๆทุเรียนนะทุกคน ทุกคนเจอไหมเนี่ยลูกเหลืองๆเนี่ย มัน เปลือกมันคล้ายๆทุเรียนมากเลยแต่ก็ไม่ใช่ทุเรียนนะทุกคน เนี่ยทุกคนเจอไหม เหมือนจะเป็นไอ ที่เขาเรียกตามภาษาบ้านผมสัปดะหรือเปล่านะ เนี่ย มันคล้ายๆขนุนนะทุกคน นี่มันร่วงมานะทุกคนนู่นเดี๋ยวผมให้ดูต้นมันเนี่ยต้นมันเจอไหม เนี่ยต้นมันเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะต้นมัน ต้นมัน แล้วผมก็เจอลูกมันอยู่ข้างบนด้วยนะ ถ้าผมไม่เจอลูกมันผมก็ไม่รู้หรอกว่าอันนี้ก็เป็นต้นของมันเหมือนกัน นะ ป่ะก็ตอนนี้เนี่ย ผมมาถึงกระต๊อบคุณลุงแล้วนะทุกคนก็คงจะเห็นนะเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมเปิดกล้องหน้าไปถ้าผมแพนไปเจอ ก็จะ ทำให้เป็นไฮไลท์ซะหน่อยแต่ก็ไม่ทันแล้วนะ จะเซอร์ไพรส์แบบว่า เจอกระต๊อบแล้วนะ นี่ก็ลูกอะไรไม่รู้นะทุกคน เนี่ย เจอตกอยู่กลางลำห้วยนะ เดี๋ยวผมลองทุบดูกับหินดูนะ แต่ผมยังไม่เข้าไปในบ้านนะ ผมจะรอดูข้างนอกก่อนว่าเจออะไรหรือเปล่า นี่ทุกคน ผมขอชมบรรยากาศข้างนอกนี่ก่อนว่า ธรรมชาติที่นี่เป็นยังไงบ้างนะ แบบอุดมสมบูรณ์ดีไหม แต่ก็ทุกคนไม่รู้ว่าลูกอะไร ข้างในเนื้อเป็นยังไงก็ไม่รู้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในกระต๊อบดีกว่า นะทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงบ้านที่เป็นของนายพาแล้วหรือเปล่า ผมเนี่ยไม่เห็นใครนะ ดูดิ ไม่เจอแม้แต่คนเดียวเลยนะ ก็ขออนุญาตขึ้นไปนั่งข้างบนก่อนนะครับ พอดีว่าไม่เห็นใคร ก็จะขออนุญาตตรงนี้ไปเลย เสียงน้ำตกก็ค่อนข้างที่จะดังนะทุกคน ทุกคน น้ำตกอยู่บริเวณนั้นนะ เดี๋ยวเราค่อยไปชมน้ำตกกัน ผมมาตรงนี้เหนื่อยๆ ผมขอนั่งพักก่อนสักครู่หนึ่ง ก็จะรอดูเผื่อมีใครออกมา ก็จะขอเขาตรงนี้ไปเลยนะ ขออนุญาตนะครับ นั่งพักข้างบนนี้ก่อนทุกคน ก็ดูจากสภาพเนี่ยก็น่าจะสร้างไว้นานแล้วนะที่ตรงนี้เนี่ย แบบอยู่ตัดขาดจากโลกภายนอกเลยก็ว่าได้นะทุกคนที่เนี่ย ไปเดี๋ยวผมขอนั่งพักก่อนนะทุกคน ให้เจอใครเจ้าของที่กลับมาเนี่ย ผมจะเริ่มถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะ ก็ตอนนี้ขอนั่งพักก่อนไปเรื่อยๆ ก็จะพาไปชมน้ำตกบริเวณข้างหน้าด้วยนะ ไปทุกคน ไป เงียบเลย ทุกคนเดี๋ยวเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็นั่งพักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ทุกคนจุดไฮไลท์เลยนะที่เป็นธรรมชาติการรองน้ำไว้อย่างนี้เพื่อที่จะกรอกไว้ดื่มไว้กินนะ เดี๋ยวผมลองกินดูว่ามันสดชื่นขนาดไหนอย่างกับน้ำที่ซื้อมาเลยนะทุกคน นี่ให้ดูสดชื่นทุกคน ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูน้ำตกข้างบนนู้นดีกว่า นู่นนะน้ำตกข้างบนนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถดำรงชีวิตได้นะตรงนี้ นี่ทุกคน นี่ก็เป็นน้ำตกที่ น้ำพวกนี้ไหลลงไปข้างล่างนะ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะทุกคนเจอไหม คืออยู่ตรงนี้สบายเลยนะทุกคนผมยังชอบเลยนะเดี๋ยวผมก็จะอาบน้ำตรงนี้แหละถ้าผมเหนื่อยผมร้อน นะ เจอไหมทุกคน สวยงามนะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรเลย เสียงเหมือนมาจากข้างบนเลยนะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่ามันเป็นเสียงอะไร ไป พยายามหาดูนะทุกคน ก็ไม่เห็นนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงมาจากไหนวะทุกคน เสียงอะไรวะ ทุกคนผมเจอตัวอะไรไม่รู้นะเนี่ย เจอไหม เจอแต่หัวเนี่ย มันจะเป็นผีของ หมอหรือเปล่าทุกคนเจอไหมเนี่ยดำๆเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย ท่านครับ ท่านเป็นคนดูแลที่นี่เหรอครับ ผมพยายามซูมเข้าใกล้ๆนะ แต่ก็ไม่ใกล้เกินถ้าใกล้เกินเนี่ยภาพมันจะแตกนะทุกคน ทุกคนน่าโผล่หน้าออกมาแล้วนะ หน้าดำปีเลย ตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรวะมึงมาอยู่ที่นี่ได้ไง พยายามจะไล่ผมออกนะทุกคน มันพูดไม่ได้นะเหมือนให้อยู่อย่างเงี้ย พยายามขู่พยายามไล่ผมนะ ดูมันเหมือนจะเป็น สมุนของ นี่หรือเปล่า เจอเจ้าของคนที่อยู่ที่กระต๊อบไหม เจอเจ้าของคนที่อยู่กระต๊อบไหม พูดไม่รู้เรื่องเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ไง ผมมาหาเจ้าของกระต๊อบครับ เริ่มก้าวร้าวแล้วนะทุกคน อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ยังอยู่นะ ทุกคน ยังอยู่นะ ใจเย็นๆ ก่อน ใจเย็น มันก็ไม่ทำร้ายผมนะ พยายามไม่ให้ผมเข้าไปที่ตรงนั้น หรือที่ตรงนั้นจะมีอะไรหรือเปล่าถึงไม่ให้เข้าไปนะทุกคน เพราะว่าเหมือนจะเป็นเขตที่ต้องดูแลหรือเปล่า มันโผล่มาแล้ว เริ่มลุกขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ย ทุกคน มันวิ่งไปไหนวะ มันวิ่งไปแล้ว ผมตามไปก่อน เชี่ย ไวชิบหายทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยผมยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ เนี่ย ที่ตรงเนี้ย ทุกคน ผมยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ เมื่อสักครู่เนี่ย ผมก็อยู่ข้างล่างนี่ มาดูอีกทีก็ไม่เจอแล้วนะ ผมอะวิ่งขึ้นมาตามทางที่มันมีร่องทางอยู่เนี่ยนะ ทางเดินเนี่ย ผมก็วิ่งขึ้นมาปุ๊บ พอผมมาถึงจุดตรงนี้เนี่ย มันก็หายตัวไปเลยทุกคน ไม่รู้วิ่งไปที่ไหนนะ ผมว่ามันน่าจะไม่ไปทางนี้ก็ทางนี้นะ ที่มันสามารถไปได้ ไปทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอลงไปที่ ได้ยินแต่เสียงนะ ลงไปที่กระต๊อบละ ผมว่าผมจะไปรอเจ้าของกระต๊อบดีกว่า ซึ่งเป็นหมอผีหรือนายพรานเนี่ย รอให้เขากลับมาแล้วก็จะถามเขานะ ผมจะรอจนกว่าเขาจะกลับมาทุกคน วันนี้ผมมาแล้วผมก็ต้องเอาให้สุด ผมก็นอนนี่ได้นะ ก็นายพรานบอกผมที่ผมเจอมาเขาบอกว่าสามารถนอนพักได้ ไปทุกคน ไว้เจอเขาผมจะรีบอัปเดตให้ดูนะ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ไปทุกคน สวัสดีครับ